สวัสดีครับทุกคนวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nick pakderattanamit นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Genshin Impact นะครับสำหรับวันนี้ก็จะไปตี monster ที่มีถังระเบิดนะทุกคน แต่วันนี้คลิปก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นแค่ไปตี monster นะ ไปตี monster ตรงที่มีถังระเบิด บอกเลยว่าโคตรฆ่าแป๊บเดียวได้ไวนะครับ ถ้าใช้ธนูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ก็มีทั้งหมดสี่แห่งนะครับ เท่าที่ผมเห็นนะ แต่ถ้าใครบอกถ้ามีนอก ถ้ามีมากกว่านั้นก็คอมเมนต์บอกมาได้นะ โอเค วันนี้เราจะไปตี monster ที่มีถังระเบิดกันครับ quest ประจำวันก็มีครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแค่พวกที่ monster มันเยอะอะเขาจะใช้ถังระเบิดนะโอเค อ้าว เจอโจร โอ้ นี่ก่อน นี่ก่อน โอเค หืม มาเจอโจรตรงนี้ เท่าที่ผมเห็นนะ นี่ครับ จุดแรกเลย วินไรส์ครับ มี เอ่อ มีหลี่เย่สาม เท่าที่ผมจำได้นะ ก็จะมี ไม่ใช่ดิ น่าจะมีห้าหก สี่ห้าแห่งเนี่ยแหละครับ โอเค ที่แรก โอเค เดี๋ยวมีกิจกรรมลำน้ำแห่งทาราครับ โอเค เดี๋ยวมาเพิ่มเลือดก่อน โอเค และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ดูเลือดฉีฉีผม อ้าว ดูผิด เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนดีกว่าครับ นี่ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ โอ้ อันนี้เป็นของจากมอนสเตดนะ นี่ครับผมมีของบูชาด้วยนะครับ นี่อันนี้มอนสเตดอันนี้ก็มอนสเตด ลีเย่ อันนี้ก็ลีเย่ อันนี้เหรียญนี้ผมได้มาเยอะสุดนะ อันนี้อินาซุมะ อันนี้นะครับซูเมรุ ซูเมรุอันนี้มีหนึ่งเหรียญ แต่ฟอนเทนอันเนี้ยมีเหรียญแบบเนี้ยหาไม่เจอนะครับ ยังไม่เจอนะ โอเค เดี๋ยวมาเก็บของเลื่อนขั้นของอีเทอร์ก่อนนะ เลเวลเจ็ดสิบครับอันนี้ เดี๋ยวมาเก็บก่อน ตรงนี้นี่เยอะมากเลยครับ ของเลื่อนขั้น เดี๋ยวเก็บของเลื่อนขั้นก่อน โอเค ดันมาเจอสไลม์ขวางทางอยู่ ยิงเลย นี่ เอ้า เกือบโดนละ โอเค ตายทั้งคู่ โอเค จุดแรกนะครับ ก็คือจะเป็นจุดนี้นะ เนี่ย อยู่ตรง Windrise แค่ผ่าน Statue of the Seven ตรงนี้มา โอ้ มอนเตอร์เห็นอยู่ ยิง อุ๊บ อ้าว โดนยิงนะ โอเค ผมเพิ่งเห็นแบบใหม่มา อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง โอ้ โอ้ โดนระเบิดนะครับ อืม ดูดิครับ ไฟไหม้เลย ชีชีเลือดผมเป็นหมื่นแล้วนะครับ โอเค จุดที่สองนะครับ โอเค จุดที่สองก็เป็นมอนสแตทอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อนนะ อยู่ไปตรงที่ Stormbarrier Point นะ บอกเลยว่าถ้าใครมาตีตรงเนี้ย ถังระเบิดเนี่ยจะตายเลย ตายแบบแป๊บเดียวตายเลยครับ อืม ผมแนะนำให้เลยนะ เนี่ยแหละ คลิปนี้แหละ ผมจะแนะนำให้นะครับ อืม สุดยอด อืม ดันมีพวกเพื่อนมาขวางทางอยู่นะครับ นี่น่าจะเห็นถังระเบิดหรือเปล่านั่นไง ผมว่าน่าจะถังระเบิด เดี๋ยวลองยิงดูก่อน ถ้าไม่ใช่เดี๋ยวเราก็หนี หนีเลย อ้าว ไม่ใช่ หนีก่อน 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 โอ้โอ้ พวกกีกี้ไล่ตามเลย หนี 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 โอเค หนีมาละ นี่นะครับ ถังระเบิดมันน่าจะอยู่จุดนี้แหละ โอเค มาละ โอเค ผมเจอแล้วถังระเบิด นี่ที่สองก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับ บุ๊บ โอ้โห แป๊บเดียวตาย ด้านไงกีกี้อีกตัวหนึ่งมาแล้ว
Life goes on.
นี่ครับ แช่แข็งมัน แล้วก็หนีด้วยฟิชเชลไปเลย
Reveal thyself!
โอเค ตายเรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวกีกี้นะครับ หรือว่าฮินิคู ที่ช่องเพชรนะเขาเรียกนะ โอเค ต่อไปนะครับ ที่ที่สามนะ อันนี้คือเท่าที่ผมเห็นนะ ไม่ใช่ว่าคือแบบ เอ่อ มันมี คือ คือความจริงแล้วมันก็มีหลายที่ครับ ที่ว่ามีถังระเบิดนะ แต่ว่าอันนี้ผมจะมาเห็นแค่แบบเท่าที่ผมรู้จักนะ โอเค เดี๋ยวหาก่อน โอเค อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรา teleport ไปตรงนี้ แต่ไม่ใช่ตรงจุด teleport นะ แต่ว่าจะไกลครับ ไกลมากด้วย ต้องใช้ของเยหลานเพื่อวิ่งวิ่ง speed ไปเลยครับ อืม ที่นี่ฝนตกด้วย อุ้ยอุ้ยมีฟ้าผ่า
Faster? Okay, faster. Take it easy.
โอเค มาถึงจุดนี้แล้วนะครับ นี่จุดนี้แหละที่ว่า monster มันจะอยู่นะครับ เดี๋ยวหาก่อน นั่นแย่ถังระเบิดนะครับ ฟึบ อื้อหือ โดนกันทั้งที่สูงเลยครับ อืม รัดแค่สามตัวก่อน โอเค อืม ตายไปแล้วตัวหนึ่งไวมาก
Rise. By royal decree.
โอเค เดี๋ยวยิงจากที่สูงก่อน โอเค หลุดออกมาเลย อันนี้คือเท่าที่รู้จักก่อนนะ แต่คลิปก็อาจจะสั้นหน่อยนะ หรือว่าจะทำ quest ประจำวันดี นะครับ quest ประจำวัน ที่นาซุมะด้วย การกดการขนส่งที่ปลอดภัยวิญญาณไร อืม โอเค จะเอาไงดี เรื่องนี้ โอเค มีอีกที่นะครับ ฟึบ นี่ ระเบิด นี่ครับ จบ จบทุกตัวที่ นี่นะคือเท่าที่รู้จักนะ มีทั้งหมดสี่แห่งครับ แต่ เดี๋ยวเราไปดูตรงกาชา กาชาตอนนี้ผมได้ข่าวมาว่าน่าจะมีตู้ เอ่อ พวกเวนติกับธาตุน้ำอีกตัว ตัวอะไรบ้างนะจำไม่ได้นะครับ ส่วนตอนนี้พิมพ์โมเจมผมเหลือศูนย์ โอเค
I got a new letter from an informant. Looks like
เดี๋ยวผมไป ตีตรงไหนต่อดี ตีตรงไหนต่อดี ตี monster ครับ ตรงที่เป็นถังระเบิด โอเค ของแถมให้นะครับ เผื่อคลิปมันอาจจะสั้นนะ ตี Electro ครับ ที่ว่าเลื่อนขั้นแรงผจญภัยนะ โอเค เดี๋ยวเตรียมธาตุไฟมาก่อน โอเค น่าจะต้องตัดธาตุไฟฟ้าอย่างฟิชเชลออกนะครับ โอเค แล้วก็มีของแถมอยู่อย่างหนึ่งผมลืมบอกไปในช่วงต้นเกมนะ
Outrider Amber, reporting.
ก็คือตอนนี้ Abyss เนี่ยผมเปิดแล้วนะครับ Spiral Abyss นะ เดี๋ยวเราก็ไปตีด้วยครับ ไปตีพวกพื้นฐานก่อนนะครับ พื้นฐาน โอเค เดี๋ยวไล่ยิง ยิง ยิง ฟึบ โอเค โดนแล้ว นี่ครับ ผมจะตีเพื่อมาฝึกซ้อมนะครับ ฝึกซ้อมแล้วก็มาเลื่อนขั้นแรงด้วย อือหือ โอ้โห ตีง่ายอยู่ครับตัวนี้
Go. Ha. Ha.
อือหือ เรียบร้อยมันสร้างโล่ครับ โอ้โห เกือบ อื้อหือ เฉียดไปนิดเดียวเองครับ หืม เกือบโดนกระทืบแล้วนิดเดียวเอง
Quietly now.
โอเค จะว่ายังไงต่อ โอ้โห เฉียดต่อไฟฟ้า
Here comes the catch.
ได้ผลดีนะครับ ดาบตัวนี้ อือหือ ลูกเต๋ายังใช้ไม่หมดนะ โอเค หายไปแล้ว
Life goes on. Gotcha.
ชื่อว่า Electro Hypothesis นะ โอ้โห รอบนี้ต้องหลบจาก เอ่อ สี่เหลี่ยมตัวนั้นนะครับ โอเค รอบนี้ผมจะฝึกซ้อมนะ เพื่อไปเลื่อนขั้นแรงผจญภัยในตอนเลเวล หกสิบ นะ โอ้โห โดนไปแล้ว โดน โอ้โห เกือบโดนครับ อีกตัวหนึ่งนะ
Rise.
อื้อหือ มันสร้างเกาะก่อนเลย จะว่ายังไงต่อนะครับสำหรับตัวนี้นะ อืม มันยังยืนยืนนิ่งอยู่นะ แต่เดียวนะก็จะขยับครับ นั่นไงว่าแล้วขยับ โอ้เกือบโดนกระทืบ โอ้โห โอ้โห เกือบโดนกระทืบ อื้อหือ อีกนิดเดียวเท่านั้นเอง
Life goes on.
น่าสนุกดีนะ ผมเริ่มตีคล่องแล้วนะสำหรับตัวนี้ ก็เริ่มคล่องตั้งแต่ตอนเลื่อนขั้นแรงเนี่ยแหละครับ โอ้โห ผมพอฉลาดเลยว่ามันออกจากฝั่งไหนบ้าง นี่ Electro ผมว่าคุณไม่น่ารอดแล้ว
Gotcha.
นี่ครับ เราต้องหลบจากไอ้ตัวเครื่องกั้นนั้นให้ได้นะ นี่เห็นไหม รอดเลย <laughs> Electro คิดว่าผมจะรอด คิดว่าผมจะไม่รอดเหรอ หืม มันสร้างเกาะขึ้นมาละ อื้อหือ โอ้ คิดว่าจะแค้นผมก็สายเกินไปนะครับ อื้อหือ
Ah.
Busted.
Like.
โอเค ก็ใน part หน้าก็น่าจะต้องไปเลื่อนขั้น rank แล้วนะครับ อืม มันแช่แข็ง โอ้โห อืม
Uh, faster? Okay, fast. Wheel of life.
Quietly now.
อืม เกือบตีไม่เข้าแล้วครับ โอเค ไปเลย
Things are about to get dicey.
Damage เย่หลานนี่คือดีครับ ไปครับ เตรียมตัวใช้แอมเบอร์ ปริซึม แต่ก็อาจมีสิทธิ์ที่จะพลาดบ้างครับ โอเค โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันก็เคยเป็นอยู่แล้วนะครับ ที่เลื่อนขั้นแรงนะ ก็สามารถไปดูได้นะครับ โอ้ เกือบโดนกระทืบ
Life goes on.
อืม ฟื้นมาเยอะแล้วเนี่ย อ้าว โดนจรวด โอเค หลบ
Take it easy.
โอ้อยู่ข้างหลังนี่เอง
Go.
มาครับ ตอนนี้ปล่อยแสงอีกแล้ว
Busted.
โอ้ โอ้โห อือหือ อืม
Quietly now.
ตีไม่โดนเลย โอ้โหเอ้ย
Looks like it's about time to head over to the venue again. Paimon's still curious what Chongyun saw the other day.
เอาโดน อือหือ
Oh. Life goes on.
โอเค พริซึมตัวนี้ตัวสุดท้าย โอเค จบแล้วครับ นี่คือของแถมนะ โอเค เผื่อคลิปมันสั้นครับ นี่ พาหน้าก็น่าจะต้องไปเลื่อนแรงแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ เอ่อ Genshin Impact นะครับ ในวันนี้ก็หวังว่าทุกคนน่าจะสนุกกับวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วย เดี๋ยวเราเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ